เปิดตำราทำนายฝัน ฝันเห็นพญานาค ทำนายฝันแม่นๆ พร้อมเลขเด็ดสำหรับนักเสี่ยงโชค เตไม่ได้เลยว่าหลายคนเมื่อฝันเห็นอะไรก็อยากจะรู้ความหมายของความฝันนั้นๆ โดยวันนี้กระดิ่งนางฟ้าได้รวบรวมคำทำนายฝันเกี่ยวกับฝันเห็นพญานาคหรืองูใหญ่มาฝาก ถ้าอยากรู้ว่าฝันเห็นพญานาคหมายความว่าอะไร จะให้โชคร้ายหรือโชคดี และดวงชะตาของคุณต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร ตามมาดูดวงพร้อมเลขเด็ดจากความฝันนี้กันเลยค่ะ ฝันเห็นพญานาคทำนายว่าจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ หรือจะได้รับโชคลาภทางการเสี่ยงโชค และจะได้มิตรจากทางไกลหรือชาวต่างชาติ ฝันเห็นพญานาคสีแดงทำนายว่าจะได้รับโชคลาภจากหน้าที่การงานและการเสี่ยงโชค ฝันเห็นพญานาคสีเขียวทำนายว่ามิตรทางไกลจะติดต่อมาหา หรือตนเองจะได้เดินทาง เห็นพญานาคสีขาวทำนายว่าระวังเรื่องปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ หรือมีเรื่องที่จะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ฝันเห็นพญานาคสีดำทำนายว่าถ้าเป็นหญิงจะได้พบเนื้อคู่ และถ้าเป็นชายจะมีวาสนาดี ฝันเห็นพญานาคหลายเศียร ทำนายว่าช่วงนี้ควรระงับยับยั้งสิ่งที่คิดไว้หรือกำลังคิดจะทำไปก่อน เพราะอาจจะไม่เป็นผลดีแก่ผู้ฝันและครอบครัว ฝันเห็นพญานาคสองตัว ทำนายว่าจะมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามา ทุกคนในบ้านจะได้รับความสุขกันทั่วหน้า ฝันเห็นพญานาคเข้ามาในบ้าน ทำนายว่าจะได้โชคลาภทางการเงิน และจะได้บุตรในเร็ววัน ฝันเห็นพญานาคในถ้ำ ทำนายว่าจะเกิดอันตรายแก่ตนเอง บิดามารดา หรือญาติผู้ใหญ่ พญานาคอยู่ในน้ำ ทำนายว่าจะหมดเคราะห์หมดโศก ต่อไปนี้จะมีแต่ความสุข เห็นรูปปั้นพญานาค ทำนายว่าจะสูญเสียข้าวของหรือเงินทองภายในบ้าน ฝันว่าพญานาครัดตัว ทำนายว่าจะหมดเคราะห์หมดโศก หรือหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ถ้ามีคดีความก็จะชนะคดี ฝันว่าพญานาคกัด ทำนายว่าจะเกิดการแตกความสามัคคี หรือมีเรื่องบาดหมางกับผู้ที่อยู่ร่วมกัน ทั้งในบ้านและที่ทำงาน ฝันว่าพญานาคให้ลูกแก้ว ทำนายว่าจะได้รับความเดือดร้อนจากคนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัว ฝันว่าพญานาคไล่ตาม ทำนายว่าจะเสียของรักหรือข้าวของเงินทองภายในบ้าน